คุณบอลไม่เคยเห็นรถเห็นแค่
รูป
รูปโอนมาจำ
สวย
ราคาในตลาดที่พี่ซื้อกับผมเนี่ยไม่มีแน่ผมคิดว่าถ้ารถสภาพอย่างนี้ลูกค้าต้องซื้อราคาเกือบสองแสนแน่นอน อะไรเอ่ย ออน ครับผม ลูกค้าละ สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็สวัสดีครับคุณบอลคุณคุณบอลนะฮะ
ครับใช่ครับ
คุณบอลซื้อรถกับผมร้าน MM BIKE มหาชัยนะครับคุณบอลไม่เคยเห็นรถ
ครับ
ไม่เคยเห็นรถเห็นแค่
รูป
รูป
ครับ
นะครับอ่ะอันนี้เรายืนยันจริงๆเลยนะลูกค้าเห็นแค่รูปแล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าโอนมาจำโอนมาจำเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ไฟแนนซ์มาเซ็น
ครับ
นัดเซ็นไฟแนนซ์รู้สึกจะตอนเช้าใช่ไหมครับ
ตอนเช้าครับผม
อ่าตอนเช้าเลยเรามีไฟแนนซ์บริการให้กับลูกค้าเลยนะครับก็รถรถ ที่คนวันเห็นเนี่ยเนี่ยวันนี้วันนี้เนี่ยตอนบ่ายสองนะครับเวลาบ่ายสองอ่าวันที่สามสิบสิงหานะครับ พี่บอลลองดูสภาพก่อนครับ
ครับผม
เป็นไงครับในราคาที่แบบผมคิดว่าเอาเอาผมผมพูดกันตรงๆแล้วผมไม่ได้ยอร้านผมนะผมคิดว่า
สวย
สวยและ คันนี้ราคาในตลาดที่พี่ซื้อกับผมเนี่ย ไม่มีแน่แน่นอนนะครับเอาจริงๆนี่นี่เราไม่ได้แบบไปคุยกับลูกค้าเลยนะ
ครับ
ราคาที่ลูกค้าซื้อผมไปเนี่ยอันนี้เราขอไม่บอกนะครับแต่ผมคิดว่าถ้ารถสภาพอย่างนี้ลูกค้าต้องซื้อราคาเกือบสองแสนแน่นอนวันนี้ก็ขอบคุณคุณบอลนะครับเดี๋ยวเรายกรถลงกัน
ครับผม
นะครับขอบคุณครับก็คือแขนต้องลงมานิดนึงอ่าอยู่ประมาณนี้ใช่ ตัวอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วคือตัวเนี่ย ประมาณนี้ตามองตรงอ่ามือไปมือมือ แขนถ้าพี่จับแขนตรงๆ พี่ลองสะบัดรถดู นะครับมันจะสะบัดไม่ได้รถมันมันต้องให้มีอาการแบบ ให้มันคุมได้นิดนึงนะครับแค่เราเปลี่ยนแค่เราเปลี่ยนจากวิธีการที่เราจับตรงๆจับตรงๆจับให้มันเป็น อ่า แขนมันก็มาแล้วนะครับอ่าประมาณนี้ไม่แต่ไม่ต้องแบบกลางอย่างนี้อ่าแค่แค่มองแค่ให้มันในการขี่รถมันรีแลกซ์ นะครับคือขี่ให้รีแลกซ์แบบ ตัวไม่ฝืนธรรมชาติครับแล้วเวลาเลี้ยวก็คือใช้กดลงมานิด ตาเราก็มองข้างๆครับ ลองลอง อ่าครับ ครับอ่าเลี้ยว ใช่ลงมานิดเดียวใช่ครับ น้ำหนักจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย อ่าใช้น้ำหนักตรงนี้ ปลายเท้าจิกกับปลายเท้าไว้ เลี้ยวปุ๊บอ่าประมาณนี้ขวาก็เหมือนกันรถจะไปตามสายตาของเรานะครับ รถไปตามสายตาของเราเลยนะครับ ประมาณนี้รถพวกนี้การดูแลก็ประมาณเป็นรถเราเองเนี่ย ห้าพัน โลเปลี่ยนมันเครื่อง ห้าพัน โลเปลี่ยนมันเครื่องเพราะว่าสำคัญเลยก็จะอยู่ที่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเปลี่ยนที่ร้านก็ได้นะครับอ่า
ครับ
ครับผมประมาณนี้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ที่โทรหาผม
ได้
นะครับเพราะบางทีไลน์ผมไม่ค่อยได้ตอบ นะครับเน้นโทรมาเลยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับนี่วันนี้เรามาส่งรถให้กับลูกค้านะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอส ดำโครงแดงนะครับขอบคุณครับ